สวัสดีครับมันนี้มาเบิ่งม่องครับ คือเก่าครับไม้เดิม
หมายเดิมครับมื้อนี้ เอา
ได้
ไปเบิ่งกันเลยครับ เอาละครับ เรามาตามดูนะครับว่าเราจะถูกไหม รอชมนะครับ
ได้บาบอกเรา
ลืมลืม เอาถาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เขาสิได้ปลาบ่มื้อนี้ เอาครับพี่น้องดึงแล้วครับ โอ้ยดึงแห้งแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำซะบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย
แดงจะครึ่งอีกแล้วมันนี่
แดงเจิงเคืองอีกแล้วครับพี่น้องใส่เกาเลย โอ
โลเป็น้โล
ยว่ะ ปาดพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ใส่โล
งามครับงาม
ใส่พอดีเผาหนึ่งโตแต่หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแล้วเอาเอาไปเบิ่งกันต่อไปเลยพี่น้อง เอาสิถืออีกบ่ ไป
โอ้โห
อ้าวพี่น้อง มาอีกแล้ว อุ้ย
โอ้ยเป็นโล
มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว
เป็นโลเป็นโล
อุ้ย
ไม่ไม่ได้ถึงไทย
ตายอยู่ครับตัวนี้ แต่ว่าใหม่ๆอยู่ครับปลา อีกแล้วครับอีกแล้วครับมือนี้ครับมือที่สองนะครับ ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ โอ้โหเสียงปลาชะโดเนาะครับ ปลาบักโดหลายหลายเด้อครับพี่น้องสระนี่ นี่ครับ
สุดยอด
สุดยอดแล้วครับ
แต้มสอง
สองแต้มแล้วครับเอา ไปเบิ่งกันหนาเลยครับ ไป ปุ๊บ
อีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วครับพี่น้อง
ที่สาม ไป
โตที่สามครับตายคอรอครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้โห พี่น้องเบิ้งพี่น้อง ฝาก กด ติดตามแล้วกด ซับสไครบ์ ให้นำนะครับ
จะได้พลาดคลิปใหม่ๆ
จังสิบ่พลาดคลิป ช่องสายล่าบ้านชล เอาครับ สามแต้มแล้วมื้อนี้ เบิ้งเด้อพี่น้องสามแต้มแล้วมีแต่ใส่งามๆไปเบิ้งกันต่อไปเลยครับ เอาครับพี่น้อง มาเบิ้งอีกครับ ถืออีกแล้วครับ พี่น้องครับ
เพิงโล
โอ
เป็นอีก้แล้วครับ
ตายไหมพี่น้องโตนี่ไหมครับมันตายไหมครับพี่น้อง ลอยอองลองเลยบัดนี้ ปื๊ด ใส่กับบ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด บ่เน่าดอก พอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เสียดายเสียดายเสียดาย
แต่เสียดายแห้งเนาะตัวใหญ่เนาะ เบิ่งอุ้ยว่ะ เสียดายแห้ง เออ
แล้วนะ โอ้โห
เอาออกได้บ่ล่ะเท้า โอ้ยใส่นี่
ตายพี่น้องเอ้ยเป็นโล
ใส่เป็นโลปาติโท เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาไปติดตามส้มมันต่อไปเลยครับไป ว่าเฮาสิมานบ่
มาแล้ว
มื้อนี้
เอาใหม่
อันนี้สี่แต้มแล้วไปเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ
ไปพี่น้องเด้อ
ไปยังครับ เอาไปลุ้นเบิ่งกันนะครับ
สลิดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ
เด็ก้ไผ่สลิด
ปลาสลิดครับพี่น้องอู้ยใส่
มองสิบสอง พอชโดแทะหางอยู่เด้อพี่น้อง
นี่ครับ สลิดอู้ยมีแต่ซ้ำฝ่ามือเลยครับ ถือม่องสิบสองเส้นครับ พอได้ปิ้งพอได้ป่นพอได้ต้มพอได้แกงคือเก่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย
สดค่อย
เอาไปเบิ่งกันต่อไปเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องเบิดแล้วครับมอง
พุดแล้ว
สุดแล้วครับ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งลูกปลาดีๆเด้อครับ บ่หัวแนมเห็นบ่เด้อ เบิ่งครับปื๊ด มีแต่ลูกปลาเลยนะครับนี่ หลายแห้งแพร่พันธุ์หลายๆ
เด็กโตแล้วพี่น้องเอ้ย
มา มื้อนี้ได้ยักโตละพัน
ห้า หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าตัวน้อยสลิดตัวหนึ่ง
โอ้ยหาโตเนาะ
อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจผู้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ
ไป มื้อนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ไปครับ